สวัสดีครับผม วันนี้หัวหน้าหัวแตก ดูหัวหน้าหน่อยครับผมดูหัวหน้าหน่อยครับสวัสดีครับผม วันนี้หัวหน้าหัวแตก ตยายิ้มหน่อยตยา ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยครับ อันนี้โอ้โหไม่หันหน้ามาเลยเนี่ยเห็นทั่วโลกนะเนี่ย ทั่วโลกด้วยเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาอายเขา
เฟซบุ๊กเอ้ย YouTube นะครับทั่วโลกนะครับ YouTube นะ
ดอนยังดอนชาแนล
ดอนชาแนล
ได้ยังถึงฟ้าปะนี่นะ
ดอนชาแนลครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ดอนชาแนลนะครับ
ดอนชาแนล